สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่จ๊ะพามาที่วัดปากข้าวสาร ยักษ์วัดใต้นะคะ ท้าวเวสสุวรรณที่นี่นะคะ องค์สีแดงองค์ใหญ่มากๆเลยค่ะ และมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่จ๊ะจะพาไปขอพรแล้วก็ขอทรัพย์จากปู่กันค่ะ ตอนนี้แม่จ๊ะได้ของบูชาปู่กันแล้วนะคะ ก็จะเป็นเครื่องไหว้นะคะ จะเป็นสีแดงทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันตะเกียงกันก่อนค่ะ
เวลาที่เติมน้ำมันตะเกียงนะคะแม่จ๊ะก็จะนึกถึงแต่สิ่งดีๆนะคะ ก็อธิษฐานไปอะค่ะ ลูกขอเติมน้ำมันตะเกียง บูชาส่องแสงสว่างแด่เทพเทวา ขอให้ท่านช่วยส่องแสงสว่าง และนำพาชีวิตให้มีปัญญา มีสมาธิ มีบารมี มีเงินมีทอง มีโชค มีลาภ และมีสุขภาพที่แข็งแรง แบบนี้นะคะ ใครจะลองเอาไปใช้มั่งก็ได้นะคะ แล้วก็นำเครื่องบูชามาถวายปู่เวสสุวรรณค่ะและเราก็สวดคาถาตามที่เขาแปะเอาไว้ให้เราเลยค่ะ ตอนที่ขอพรนะคะ ก็อย่าลืมบอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด แล้วก็แล้วก็ขอพรกับปู่นะคะ ขอแค่อย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็เรามาล้วงไหนะคะ ขอเลขจากปู่กันค่ะ ที่นี่เขาก็มีธูปตัวเลขให้ค่ะ แต่ว่าต้องรอนานแม่จ๊ะก็เลยไม่ได้จุดนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปที่อื่นกันต่อค่ะ ปู่จะเป็นองค์สีแดงนะคะ แต่งตัวงดงามมากๆเลยค่ะ น่าจะสูงอยู่ที่ประมาณ เก้า เมตรนะคะ ส่วนพญาปุริศาสนะคะ แม่จ๊ะก็มากระซิบบอกแล้วนะคะ ว่าให้ช่วยบอกปู่ด้วยค่ะ ในสิ่งที่แม่จ๊ะขอไปค่ะ
ด้านหลังก็กำลังก่อสร้างวิหารนะคะ ถ้าใครมาอยากจะมาร่วมทำบุญนะคะ ช่วยกันสร้างวิหาร ก็ดีมากเลยค่ะ ตรงทางขึ้นก็จะมีปู่พญานาคอยู่สองฝั่งเลยนะคะ จะเป็นสีทองค่ะ ทางวัดก็กำลังก่อสร้างวิหารพระสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใครมาแล้วจะร่วมบุญกระเบื้องนะคะ ก็มาตรงนี้ได้เลยค่ะ แม่จ๊ะมาแล้วก็ทำบุญสักหน่อยหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกคนรับบุญร่วมๆกันค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นการทำบุญปูพื้นกระเบื้องนะคะ เพื่อนๆคนไหนมานะคะ ก็อย่าลืมมาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนชื่อนามสกุลนะคะ ลงบนแผ่นกระเบื้องกันค่ะ ตอนนี้เราก็ทำบุญกับที่นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววัดต่อไปแม่จ๊ะจะพาไปที่ไหนไปทำอะไรไปมูที่ไหน อย่าลืมติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่จ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ